สวัสดีครับไอ้จิ๋วอยู่ที่สนามไดกอล์ฟโบทานิกสนามไดกอล์ฟโบทานิกนั้นพรมใหม่ นะครับลูกใหม่อยู่ที่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรี 0826214505 อันนี้คือเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของไอ้จิ๋วนะครับ ปรากฏว่าไงครับ ปรากฏว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องของการ chicken wing chicken wing คือมันมีได้หลายสาเหตุเยอะแยะมากมาย แต่ในแหล่งข้อมูลต่างๆ นั้นเนี่ยมันมีแบบให้เราดูสักอย่างสองอย่าง แต่เราไม่ได้มาจาก perfect swing ไง เรามาจากการฝึกเล่นกันเอง ปัญหาเราย่อมเยอะกว่า perfect swing แน่นอน ดังนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับ เวลาที่เราตีแล้วมันมีโอกาส มันมีอาการ chicken wing ก็คืออะไรครับ คือ backswing ขึ้นไปแล้วเรามีการหมุนหัวไหล่ backswing ขึ้นไปเรามีการ ขึ้นไปแล้วนะครับ มีการหมุนสะโพกไปแล้วนะครับ พอ downswing เป็นไงครับ พอ downswing แทนที่ว่าเราจะหมุนสะโพกกลับ แทนที่เราจะหมุนสะโพกกลับเป็นไงฮะ เรากลับไม่หมุนสะโพกกลับครับนะครับ เรากลับสไลด์สะโพกยาว นะครับ พอสไลด์สะโพกยาวปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับ พอสไลด์สะโพกยาวลงมาปุ๊บปรากฏอะไรเกิดขึ้นครับ หน้าไม้มันเปิดฮะ เปิดพร้อมที่จะปั่นให้ลูกมันปลิ้นออกไปด้านหน้า พอลูกมันปลิ้นออกไปหน้าอันตรายมากนะครับ ดังนั้นวิธีการคืออะไรครับ คือให้เราพอ backswing ขึ้นไปแล้วพอ downswing backswing ขึ้นไปแล้วพอ downswing เป็นไงครับ ให้หมุนสะโพกครับ downswing ไงให้หมุนสะโพกครับนะฮะแล้วก็ขึ้นมายืนจบสวิง downswing ลงมาให้หมุนสะโพกนะครับ แล้วก็ขึ้นมายืนจบสวิงนะครับ ไปลองดูนะครับว่าวิธีการเนี้ยอย่างที่หนึ่งสำหรับการที่ตีและ chicken wing เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มาจาก perfect swing นะครับ